สวัสดีครับ อู้ พามาเก็บงานครับน่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวมาดูสเต็ปการเกี่ยวข้าวล้มของเจ้าตั้มครับ พาจะพาเจ้าตั้มไปจวดแถวหนองบัวซะหน่อยผ่านบ่ผ่านบ่แบบนี้พอได้ไหม ดูครับดูสเต็ปการกินข้าวล้มเขาครับโอ้โห จังบักสังแนวนี่ ดูครับข้าวยืนหมดพี่น้องโอ้ยก็ดีขอบขอบแน่หน่อยครับ กำลังพอดีกินครับพี่น้อง เก็บงานนี้ก็ น่าจะ น่าจะหมดแล้วแหละเนาะหรือว่าอาจจะมีนิดๆหน่อยๆครับก็อาจจะให้หน้าเพื่อนคนเก็บนะครับแต่ว่าผมว่าจะพาเจ้าตั้มไปนู่นเลยครับ เจ้านี้ผมน่าจะเก็บเป็นแปลงสุดท้ายแล้วก็จะได้ย้ายรถนะครับ เดี๋ยวสองคันครับคือเก่าพี่น้อง เอาขอบเบิ้ลล่ะ นี่แหละมันจะเกี่ยวไง มาดูสเต็ปรถบ้านๆครับพี่น้อง รถเดิมๆ เดิมอยู่บ่ พอสิได้ไปหากินทั้งเพิ่นได้บ่ครับ อืม สเต็ปรถบ้านๆพี่น้อง บ่แม่นเขาทั้งบ้านเพิ่นสิงามกว่านี้อยู่บ่เนาะเออจังบักสังแน่นี่พี่น้องจังบักสังย้อนสอนเลยครับต่ำสุดจัดพี่น้อง เนี่ย ลมแห้งอย่างนี้ไม่กลัวครับ แต่ลมจุ่มน้ำนี่ ไม่ได้กลัวหรอกแต่ขี้เกียจแค่ตู้ครับ แบบนี้จะตำบอกสบายครับ สเต็ปรถบ้านนอกพี่น้องเออจวดขนาดปะ ว่าจะพาเจ้าตั้มออกล่าแถวแถวหนองบัวลำพูหน่อยครับปีนี้ มันนี่สูรถเพิ่นได้บ่ หมดปัญหาเรื่องการพันคอครับคันนี้ เกลียวดันสุดผีบอก แต่ว่าหญ้ากับเขาเหียนเหียนนี่บ่มักปานใดครับ <laughs> เขาเป็นก้อนครับพี่น้องติด ติดคอ แต่ว่าเขายืนยืนเขาธรรมดาเขานี่อู้นี่ครับ ใส่ย้อนสอนเลยครับพี่น้อง รุ่นนี้บยานตำรวจจับนะครับ หนองบัวลำพูรอแป๊บ ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่ครับว่าไปหาอาจารย์ออดจักหน่อยครับ นี่ โอ้โอ้โอ้เบาเบาลูกพี่เบา ไม่มนี่ กะไปเรื่อยๆครับไม่ได้เร็วไม่ได้วืบวาบขนาดนั้นนะครับ ตามสเต็ปตามสไตล์คนขับนะครับ จะต่ำก็จะประมาณนี้ครับนี่ สไตล์เขา การทำงาน ประมาณนี้ครับ เสมอรึมพี่น้องเสมอรึม เมื่อเช้าก็ เปิดเช็คไล่สกรูใหม่นะครับ เปลี่ยนสกรูหนึ่งตัวนอนใหม่นะครับเพราะว่าใบพัดมันเบิดนะครับมันโบแมนเบิดออกมันสิขาดแล้ว เขาเริ่มที่มีข่าวสารน้อยๆครับเลยถอดออกมาเบิ่งใบพัดเขาเกี่ยงตับเลยครับพี่น้อง เอาไปยังครับอัพให้ไหมพี่น้องเบิกไม้มาเลย ไงอ่ะ ตุดซิ่งช่างนุนะทุกคน ใบต่อฟางลงกลางนะครับนี่ รอรอไปเลย ไงกุบทีบพี่น้องเอ้ย เจ็ดสิบ จี ปีห้าเจ็ดเอ้ยปีห้าหกครับคันนี้ ถึงจะเก่าแต่อร่อยนะฮะแน่ เก่าแต่เก่าครับคันนี้ อัพใหม่หมดไปเยอะเหมือนกันนะ สิบห้าจะต่ำไปจวดแถวน้องบัวครับอู้ บุนะ กับบ่ปันไหนครับพี่น้อง พ่อหอมปากหอมคอเยอะ เอาเบิ้งเบิ้งรถที่ไล่มาหน่อยนึงนะครับอันรถนี้ผมก็ไล่รอบไล่มานิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะนะครับไล่มาแค่เหมือนแค่พอใช้งานนะครับ เบิ้งครับเขา น้องบัวงามปานนี้บ่บู้นี่ น็อตเอ้ยเบิ้งไว้เด้อน็อตซ้ำนี่บ่นี่ อยู่ทางนี้เขาล่มเขากะสิงามประมาณนี้แหละนี่ ซ้ำนี่บ่เสียโบดทางบุญ นี่ บ่มีหยาพ่อเสียนครับ เขาล้วนๆไปก่อนไปก่อนเลยนี่ ไปไหน พ่อไปหากินน้ำเลยบ่นี่ โอ้จังบักสังแนวนี่ จังบักสังจังบักสัง ก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็พรุ่งนี้ว่าจะให้รถสไลด์มารับเลยนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นรถสไลด์ไปนะครับ คอยไปแท้ได้ปีนี้มันธรรมดาได้ก็ไม่ได้เว้าเล่นนี่นี่ เอาเดี๋ยวมาดูรถเดิมครับ เมื่อกี้รถ เมื่อกี้กับรถเดิมเหมือนกันละ อันนี้เดิมทุกจุดนะเดิมโรงงานครับ ไอ้ ไอ้จวดธรรมดาบ่เพิ่นนี่ คุณทองคำครับ สายจวดอยู่แล้วสายเผาหัวครับ <laughs> สายจวดสายเผาหัวครับนี่ อ่า แดดลมลมตกบ่ได้ครับเผาหัวลูกเดียวครับบอกสองเศร้าซ้ายตรง ไปแล้วฮะ เตรียมเก็บงานนะครับแปลงสุดท้ายแล้วก็เตรียมย้ายรถไปหนองบัวครับ เพราะท่านได้โทรหาเขาอยู่ไหม แล้วเขาสิว่าจังไดบ่ เป็นที่ว่าเอารถไปจิขึ้นรถไปแล้วเขาสิว่าบ่ต้องมาโอ้โหหากออกด้วย เบิ่งเขาครับ เป็นไดมูเจ้าว่า ใส่ได้บ่ จังบักสังแนวนี่ เนี่ยคือกันเบิดหน้าทงนี่ครับ แปลงนี้สามสิบหกไร่นะครับสามสิบหกไร่แต่ว่าเกี่ยวออกไปแล้วเหลืออยู่ประมาณสิบเอ็ดไร่นะครับ เหลืออยู่ประมาณสิบเอ็ดไร่นะที่เมียบสมบูรณ์เกียบเบิดนะครับ อู้เออต่ำ แม่งไงง่องเลยว่ะพี่น้อง ตุดสิ่งเขานี่ควนทวนทวนเลยพี่น้องไงทวนทวนเลย พูดนะ ไปเรื่อยๆครับบ่ต้องเฝ้าพี่น้อง เสมอริม เอาให้เลี่ยมครับเอาให้เลี่ยม นี่อันนี้ ขางโค้งนะฟังนั่น เก็บงานแปลงสุดท้ายโอ้ ข่อยเลยบ่ได้เบิ่งกล้องห้าแต่เนี่ยเบิ่งรถ นี่ครับเกี่ยวข้าวล้มเราไม่ต้องรีบครับเพราะว่าเราต้องเห็นใจเจ้าของนาด้วยนะครับ ถามว่าเขาแห้งเขาขอไม่สีเขาเกี่ยว ไวกว่านี้เราก็พอไปได้ครับแต่ว่าเขาเอาความพอดีนะครับเราเอาผลงานนะครับเพราะว่าเจ้านี้เขาเรียกใช้เราทุกปีนะครับ ตั้งแต่ออกรถมาปีแรกเลยยันปัจจุบันนี้สิบเอ็ดปีนะครับ รถคันอื่นบ่ได้แหบเลยครับบางนี้ <laughs> เราบ่ให้ผู้อื่นมาเกี่ยวครับไม่ต้องผมแล้วมาเกี่ยวเมื่อก่อนเนี่ยผมขับตั้งแต่ปีแรกนะครับ แต่ขับคันนี้ครับ ก็ เราก็เอินใส่ตลอดเลยนะครับ คันอื่นมาถามเกี่ยวเพิ่นก็บ่ให้เกี่ยวนะครับ อืม ปีกายให้คันนั้นมาลงคันเดียวครับผมบ่ได้มาลงนะคันนี้บ่ได้มาลงครับผมกับเจ้าตั้มไปเก็บแปลงอื่นครับ ปีที่แล้วลงคันเดียวปีนี้เอามาจวดสองเลยครับ ก็ถือว่าเกี่ยวไป เอ่อยี่สิบกว่าแล้วนะครับ เกี่ยวไปยี่สิบห้าไร่ เหลืออยู่สิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นตากบ่ทันครับเพิ่นว่าเอา เอาแค่นั้นก่อนนะครับแล้วก็เลยมาเก็บ รอบสุดท้ายนะครับนี่ เบาตั้มเบา โอ้ยอดสอนครับเจ้าตั้ม ใส่เต็ม เต็มปากเต็มคำไปเลย ไปเรื่อยๆครับ นี่ เป็นไหน โอ้อืดอืดแล้วฮะอืดแล้วฮะ <laughs> โอ้ ตัดไปจนตอแทบไม่เหลือเลยพี่น้องเหลือตอสั้นๆนะ ตั้มมนไว้เลยครับ เอากะบ่ได้จวดครับแค่ไล่ให้พอใช้งานได้นะครับนิดหน่อยๆนะครับอู้เข่าไม่พอ ฝันกันเลยว่าเมียบสมบูรณ์พี่น้องข้าวยืนหมด จวดคือก้อนแล้วเนี่ย โอ้ ดีแต่บ่มีน้ำนะครับถ้ามีน้ำสิเกี่ยวยากครับว่ามันติดตู้นะครับ เกี่ยวได้แต่ว่าติดตู้นะครับก็บ่อยากเกี่ยวปานใดแล้วมันติดตู้เนาะ เฮาก็อยากเกี่ยวตัวมันบ่ติดแฮะ ดูนะเริ่มบ่เริ่มนะครับแปลนทุ่งแล้วครับบางขั้นจอดแล้วนะครับเมื่อวานผมเข้าบ้านตั้งแต่ อ่าประมาณบ่ายสามนะครับ ว่าจะไม่เกี่ยวกับกระเทินกระเทินครับงานบ่หลายแล้วเลยว่ามาเก็บยามมือหลังครับง่ายที่สุดนะครับ พองานช่วงนี้ก็เริ่มย้ายเก็บแล้วครับหมองละสามไร่หมองละสองไร่ ห้าไร่แปดไร่เนี่ย ย้ายหมองคือครบนี่เมื่อวานย้ายสี่เดียครับ เมื่อวานย้ายสี่หมองก็เลยเมื่อยครับ พ่อครับพ่อ เก็บเจ้านี้ก็ ส่วนที่เหลือก็จอกกระแจกกันนะจะให้ขั้นนี้ไล่เก็บนะครับเดี๋ยวผมจะได้ย้ายรถไป หมองอื่นนะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งรถสิบเอ็ดปีครับ โอ้โหถามว่าปีนี้ได้จักไรแล้วไม่รู้เลยครับเพราะท่านได้มีเวลาร่วมเบิ่งเลยครับ ยังไม่ได้ร่วมเบิ่งนะครับก็สิบ่ได้หลายหรอกพี่น้องว่ารถมันหลาย เฮาก็ต้องยอมรับว่ารถมันหลายเฮาก็ตามสภาพแหละได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นแหละปีกายยังบ่ขาดห้าหกร้อยนะครับ ปีกายยังบ่ขาดห้าหกร้อยไร่นะครับแต่ว่าปีนี้นี่คือสิบ่ได้ฮอดพุ่นดอกพี่น้อง แต่ว่าก็สิจักได้น้อยได้หลายส่ำใดผมผมก็บ่ทันฮู้เนาะ ก็เห็นบางคนคอมเมนต์ถามว่าได้จักร้อยไร่แล้วยังบ่ฮู้เลยเด้อครับ ผมยังบ่ฮู้เลย ไปเลยลงไป คุณทองคำ ปูนจะต่ำ ให้นี่เคยน้อย สี่ห้าไร่ได้มั้งให้เดียวให้นี่ นี่แต่บิ่งใหญ่ๆครับ ปุ่นทั้งปุ่นให้ละหาหกไร่ หน้าสามสิบกว่าไร่มีอยู่ไม่ถึงสิบบิ่งนะครับ มีบิ่งนี้ ใหญ่ แล้วก็ฝั่งนู้นใหญ่มีแต่ใหญ่ๆใหญ่กว่านี้อีก สามสิบกว่าไร่มีไม่ถึงสิบบิ่งครับ สุดจัดเลย แม่เต็มอุ้มเลยปะมามาดูข้าวครับเดี๋ยวมาดูข้าวว่าจะงามแค่ไหนเดี๋ยวตั้งลำก่อน เบื้องเขาครับ งามสำไหน ไงกลุ่มทิพย์เลยแล้วนี่ เอาเลยเบา ไงไหมไงไหม ดึงก่อน โอ้โหเขายางงามเลยวะ เอาอย่างงามเลย บ่มีส่วนเพียงเลยก็ว่าได้ครับโอ้โหไงไงไงพี่น้อง เต้นกำมาดูดิ นี่ครับ โอ้ แจ๋วเลย ข้าวสะอาดครับ ตะแกรงรูบนหกหุนนะครับ ด้านล่างแล้วแต่จะชอบแล้วแต่ชอบ บนหกหุน ล่างหกหุนก็ได้ล่างสี่หุนก็ได้แล้วแต่ชอบครับ นี่เลย หมุนของผมครับนี่ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ เบิ่งเขาครับโอ้ เดี๋ยวเลย มีก็มีน้อยนะครับส่วนน้อยนะครับ บางขั้นรถใหม่ๆมานี่วู้ว่ามันเข่าเครื่องหนึ่งเฟี้ยงเครื่องหนึ่งพี่น้อง อันไหน ได้คนละสองรอบสามรอบครับเต็มอุ้มครับ อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ